อร่อยชอบใช่ไหม
มาม่าก็น้ำ
ไม่เข้าใจเขาว่าน้ำลายสอ
อันนี้ก็น้ำลายสอ
โอเค แล้วก็น้ำอยู่ในห้องก็ ทานก่อนนะ
หนูก็ช่วยกันใส่ดิ
กูถ่ายไม่ได้วิดีโอ
เออ เออยอด
แซ่บเหรอมันแซ่บเหรอ ใช่ มันอร่อยเหรอ เออเดี๋ยวให้เขาจอมกินอีกไปใส่
ยอดเข้าไป ยอดดิ เออ ข้างนี้ เดี๋ยวได้ไหมวันนี้ เออ เออ
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เด็กดี แอะ
กอดไว้ กอดไว้
พี่หมีของใคร พี่หมีของน้องใช่ไหมคะ น้อง โอเค มีสตังค์เยอะไหมน้องมีสตังค์เยอะไหม ปุกปุกใช่ไหมคะ ปุกปุก
อย่าไปให้ใครอย่าไปให้ใครกอดไว้ กอดไว้ดิกอดไว้